เอาใจใส่เธอดีแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ลูกสาวเธอเป็นอย่างดีและจะรักปากแหว่งเพดานโหว่มีปานบริเวณแก้มแล้วก็ริมฝีปากลงมาถึงคอแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยหลายคนเขาบอกว่าหน้าตาดีคนโพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่ายินดีด้วยนะครับพี่มีมี่พวกชายโสดในหมู่บ้านมันจะฆ่าตัวตายก็ตอนนี้แหละรวมถึงตูด้วยอยู่ไปก็เสียชาติเกิดผู้ชายไม่ได้รวยครับไม่มีอะไรให้หลอกเลยสินสอดทองมั่นไม่มีครับแค่ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็อยู่ด้วยกันเลยเรื่องนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาแล้วก็โด่งดังอยู่ในโลกออนไลน์นะคะพี่มีมี่ที่ว่าที่คนโพสต์เขียนเนี่ยคือฝ่ายชายค่ะ ชื่อจริงๆก็คือคุณบุญมีขันทองอายุ37ปีคุณบุญมีเล่าให้นักข่าวของเราฟังนะคะว่าป่วยเป็นโรคเส้นเลือดฝอยแตกบริเวณริมฝีปากด้านล่างไปจนถึงแก้มด้านข้างมาตั้งแต่เด็กเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชหลายครั้งแต่ไม่หายจนครอบครัวมีฐานะยากจนไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็เลยไม่ได้มารักษาอีกจบแค่ป.5 ค่ะไปสมัครงานก็ไม่มีใครรับบอกว่าพูดไม่ชัดได้แต่รับจ้างอยู่แถวบ้านก็มีเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านที่เปิดบริษัทรับเหมาก็ไปช่วยงานเขาได้ตังค์วันละ350ทีนี้เวลาหมดงานแล้วเนี่ยเป็นคนขยันมากนะคะคุณมิมี่เนี่ยไปช่วยพี่สาวขายส้มตำปรากฏไปพบกับแฟนสาวแฟนสาวคนนี้เธอไปรับจ้างพี่สาวของคุณมิมี่ขายส้มตำอยู่จริงๆแฟนเนี่ยเคยมีสามีแต่เลิกไปแล้วมีลูก7 ขวบ คุณมิมี่บอกว่าช่วยเขาดูแลลูกแล้วก็ดูแลเขาทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นความรักความผูกพันนี่เลยกลายเป็นที่มาของคำว่ารักกันที่ใจที่โลกออนไลน์แชร์กันเยอะเลยนะคะเมื่อวานฟังเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันหน่อยค่ะ
แล้วน้องโสดกันนานยัง
เท่าไหร่นะ
เดือนได้
6-7 เดือนครับ
6-7 เดือนแล้วน้องเขาเป็นคนที่ไหน
หาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่แล้วทำไมถึงพบรักกัน
ก็ ทำงานด้วยกันอยู่สนิทกัน
อ๋อดูแลกันทีนี้เกิดเป็นความรัก
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาดูแลลูกเราด้วยค่ะคอยหาข้าวอะไรให้กิน
อ๋อเราก็มีลูก
ตอนที่เราไม่ว่าง
อ๋อ
เพราะว่าทำงานน่ะเราจะต้องยืนทั้งวันอ่ะไม่ได้ไปไหนคือต้องเวลาลูกค้ามาคือมาทีเดียวค่ะ
อืม
2-3 ชั่วโมงยืน
ก็รู้สึกรัก
รักเหมือนกัน
ถึงที่พี่เขาเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นปัญหาแต่เราไม่คิดเราก็รักพี่เขา
ไปอยู่ด้วยกันเข้าใจกัน
บอกว่ารักพี่มีมี่เหมือนกันเพราะว่าดูแลเอาใจใส่เธอดีแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ลูกสาวเธอเป็นอย่างดีและจะรัก